สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน Channel YouTube Peter Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันครับ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีกระแสแล้วก็มีคอลัมน์จากสื่อต่างประเทศนะครับ ที่เขาเขียนออกมา สอง เหตุผลที่อาจจะทำให้แฟรงค์แลมพาร์ดตกงานได้นะครับ รวมไปถึงอัปเดตสภาพร่างกายล่าสุดของฮาคิมซีเยคที่อาจจะฟิตทันเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนแล้วกันนะครับ ก็มียาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ แก้ถ่ายท้องผูก ขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ แล้วก็มียาธาตุจอมทองนะครับ แก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะ ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อช่องทางเดียวกันเลยนะครับ รวมไปถึงฝากตามผลงานของ Peter Boat กับ Official อี พี หก ด้วยนะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ไปดูกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้ต่อสัญญากับผมยาวๆนะครับ แล้วก็มีเพจใหม่ของน้องเอิญนะครับ ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ชื่อว่าเชียร์บอลกับเอิญนะครับ เริ่มกันที่ผลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนแล้วกันนะครับ ก็โอ้โห อาร์เซนอลหลังจากที่หาจุดเปลี่ยนในเกมเจอกับเชลซีได้ พวกเขาสานฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ บุกไปเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้ หนึ่งต่อศูนย์ ครับ ได้ประตูชัยจากอเล็กซองลากาเซตนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จะเสมออยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามาคัสแรชฟอร์ดยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เก้าสิบบวกสาม ครับ ช่วยให้แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ทำให้ตอนนี้แมนยูขึ้นไปอยู่รองจ่าฝูงแล้วนะครับ ตามหลังลิเวอร์พูล สอง แต้มเท่านั้นนะครับ ส่วนเชลซีของเรา <laughs> อันดับ หก ครับ ตอนนี้ครับ แข่ง สิบหก นัดมี ยี่สิบหก แต้มนะครับ ก็ถ้าพวกสเปอร์ แมนซี เซาท์แฮมป์ตัน พวกนี้เขาไม่สิ ถ้าสเปอร์กับแมนซีพวกนี้เขาเก็บชัยชนะได้เนี่ยก็แซงเราขึ้นไปหมดเลย เราก็จะหล่นมาอยู่อันดับ แปด เลยทีเดียวนะครับ ก็เชียร์กันต่อไปนะครับ ทีนี้ครับมาดูเรื่องของแลมพาร์ดกันบ้างดีกว่า เหมือนที่บอกไปครับว่ามันมี สอง เหตุผลนะครับที่อาจจะทำให้เชลซีปลดแลมพาร์ดได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเหตุผลแรกผมยกมาจากของบทความจากไซมอนจอห์นสันจาก The Athletic ยู เค แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งครับมาจากเบนบลูมของ Telegraph นะครับ เขาเขียนในมุมที่แตกต่างกันนะครับ เอามุมจากฝั่งของ Athletic ยู เค ก่อนโดยไซมอนจอห์นสันนะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่ามีโอกาสที่แฟรงค์แลมพาร์ดจะโดนปลดออกจากทีมได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่สามารถรีดศักยภาพของตีโมไวเนอร์กับไคฮาแวร์ตซ์ออกมาได้ ย้ำอีกทีนะครับว่าอันนี้เป็นความเห็นของนักข่าวดัง แต่ไม่ใช่รายงานนะครับ ซึ่งเป็นความเห็นความเชื่อของเขายังไม่ใช่การรายงานจาก fact ที่ถูกต้องนะครับ ไซมอนจอห์นสันยกอดีตที่ผ่านมาครับ บอกว่าโรมันอับราโมวิชเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจกับนักเตะแนวรุกที่ซื้อเข้ามาใหม่มากๆนะครับ เช่นโชเซ่มูรินโญ่ก็ไม่สามารถเรียกฟอร์มอังเดเชฟเชนโกได้ ก็โดนปลดหลังจากที่เซนเชว่ามา สิบสาม เดือน แต่กรณีที่ชัดเจนสุดคือเฟร์นันโด ตอเรสครับ อันนี้ซื้อมาในยุคของคาร์โล อันเชลอตตินะครับ แล้วก็อันเช่ก็โดนปลดหลังจบซีซั่นที่ซื้อมานะครับ นอกจากนี้ครับโรเบโต ดิมาเตโอนะครับที่แม้จะพาเชลซีเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ปีถัดมาครับเจอกับยูเวนตุสในรอบแบ่งกลุ่ม UCL แพ้ ศูนย์สาม แล้วก็ไม่ยอมส่งตอเรสลงเป็นตัวจริงนะครับ เลือกเล่นแบบ false nine ทำให้ดิมาเตโอก็โดนปลดเช่นกัน ไซมอนบอกว่าแลมพาร์ดนะจริงๆควรได้เครดิตจากผลงานเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับ แต่ปีนี้ก็คือปีนี้เขายังไม่สามารถกระตุ้นทีมได้ อย่างในเกมเจอกับอาร์เซนอลก็พยายามกระตุ้นแล้วก็มีตำหนินักเตะบางคนด้วย แต่ก็พลิกสถานการณ์ไม่ได้อยู่ดี ดังนั้นถ้าผลงานออกมาไม่ดี และไม่สามารถเรียกฟอร์มของดูโอเยอรมันให้ออกมาดีได้ ทั้งแวร์เนอร์ทั้งไคฮาแวร์ตซ์ที่มีค่าตัวรวมกันเกิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เนี่ย ถ้าเรียกฟอร์มไม่ได้ก็มีโอกาสที่แลมพาร์ดจะไม่รอดเช่นกัน เพราะเมื่อดูจากอดีตที่ผ่านมาเซมิปลดหมดครับ มูรินโญ่ก็โดน อันเช่ก็โดน โรเบโต ดิมาเตโอก็โดน สามคนนี้ก็พาทีมประสบความสำเร็จจนไม่รู้จะประสบความสำเร็จยังไงถูกไหมครับ แต่ก็โดนกันได้ เพราะฉะนั้นต่อให้แลมพาร์ดเป็นตำนานของสโมสรก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งจากของ Athletic ยู เค ก็คือต้องเรียกฟอร์มดูโอเยอรมันให้ได้นะครับ เพราะซื้อมาแพงนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งครับ มาจากเบนบลูมของเทเลกราฟนะครับ เหมือนที่บอกไป เขาหลักๆก็เลยบอกว่า แลมพาร์ดเนี่ยกำลังเจอกับความกดดันเล่นงานเต็มๆ จากการซื้อนักเตะไปมากมายนะครับ แล้วตอนนี้แลมพาร์ดรั้งอันดับสามกุนซือเชลซีที่ใช้เงินมากที่สุดในยุคของโรมันอับราโมวิชแล้วนะครับ มูรินโญ่เนี่ยใช้เยอะสุดครับ หกร้อยห้าสิบแปด ล้านปอนด์จากการคุมสองภาค ซึ่งเข้าใจได้ อันโตนิโอคอนเต้ครับ สามร้อยห้าสิบสี่ ล้านปอนด์จากการคุมสองปีนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดครับคุมปีกว่าๆขึ้นมา สองร้อยหกสิบสาม ล้านปอนด์แล้วนะครับ ถือว่าเยอะเป็นอันดับสามของบรรดากุนซือเชลซีในยุคเสี่ยหมีเลย ซึ่งเบนบลูมเขาบอกว่าถ้าผลงานออกมาดี ต่อให้ซื้อเยอะมันก็โอเค แต่ผลงานตอนนี้คือแลมพาร์ดไม่ดีเลยครับ เพราะถ้าเกิดนับแบบ point per game ค่าเฉลี่ยแต้มต่อเกมเนี่ยแลมพาร์ดรั้งอันดับสุดท้ายเลยครับของบรรดากุนซือในยุคของโรมันอับราโมวิชนะครับ ดีสุดเนี่ยเป็นอัฟฟัมแกรนนะครับ สามสิบสอง นัด สองจุดสามหนึ่ง แต้ม รองลงมาเป็นมูรินโญ่ คอนเต้ รานิเอรี่ อันเชลอตตินะครับ พวกนี้นะครับ ในยุคเสี่ยหมีนะ ย้ำว่าเฉพาะยุคของเสี่ยหมีเท่านั้น ซึ่งแลมพาร์ดอยู่อันดับสุดท้ายเท่ากับอันเดรวิลลาชโบอาร์เลยครับ หนึ่งจุดเจ็ด แต้มนะครับ เขาก็เลยบอกว่าซื้อเยอะกดดัน แถมผลงานไม่ดีครับ เปอร์เซ็นต์การชนะจำนวนแต้มต่อเกมน้อยเนี่ย เบนบลูเขาเลยวิเคราะห์ว่าแลมพาร์ดสมควรได้รับโอกาสพิสูจน์ฝีมืออีกสักพักหนึ่งนะ อีกสักนิดนึง แต่จากประวัติที่ผ่านมาของเสี่ยหมีอ่ะ ถ้าซื้อเยอะและผลงานมันไม่เข้าตาแบบนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันที่แลมพาร์ดจะโดนปลดได้นะครับ นี่คือสองเหตุผลนะครับ มุมหนึ่งคือซื้อเยอะและผลงานไม่ปัง อีกมุมหนึ่งคือไม่สามารถรีดศักยภาพของแวร์เนอร์กับไคฮาแวร์ตซ์ออกมาได้นะครับ นี่คือสองเหตุผลจาก Athletic ยู เค และ Telegraph ที่บอกว่าถ้าแลมพาร์ดยังแก้เรื่องนี้ไม่ได้ในเวลาอันใกล้ ก็มีโอกาสโดนปลดเช่นกันนะครับ ทีนี้ครับฟังเรื่องที่แบบโอ้โหขุ่นมัวมาเยอะแล้วนะครับ ไปดูเรื่องของดีๆกันบ้างดีกว่านะครับ เอาเป็นฮาคิมซีเยคก่อนแล้วกันนะครับแลมพาร์ดอัปเดตอาการของฮาคิมซีเยคนะครับเขาบอกว่าการหายไปของซีเยคในช่วงที่ผ่านมาส่งผลต่อเชลซีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาคือนักเตะที่มีประสิทธิภาพสูงมากในเรื่องของการสร้างโอกาสและการทำประตู ก่อนหน้านี้เขาช่วยให้เราเล่นได้อย่างไหลลื่นเลยนะ จนกระทั่งมีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงแล้วก็พลาดเป็นหลายนัด ส่วนร่างกายของซีเยคตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ และก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะฟิตทันเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เกมเจอกับแมนซิตี้ผมว่าเดี๋ยวต้องลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าจะยังไงนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวจากเทเลกราฟมาเหมือนกันนะครับ เทเลกราฟเขารายงานบอกว่าหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่หนักหน่วงในอังกฤษตอนนี้แมนซิตี้เจอผลกระทบ เชฟฟิลด์เจอผลกระทบ ฟูลแลมเจอผลกระทบ ทำให้บรรดาทีมต่างๆเนี่ยเตรียมประชุมกันนะครับว่าจะเอายังไงดี มีอีกหลายเกมที่อาจจะเลื่อนด้วยครับ ซึ่งแมตช์ของซิตี้กับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เหมือนที่บอกไปครับ ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะยังไง แต่ละทีมตอนนี้คือวุ่นวายไปหมดครับ ซึ่งแน่นอนว่าการแข่งเนี่ย ถ้าเกิดเชลซีหรือว่าทีมไหนๆก็ตาม ถ้าประชุมกันออกมาว่าเฮ้ยลองพักแข่งขันดีไหมให้สถานการณ์มันดีขึ้น ถ้าพักสองสัปดาห์เนี่ย มันอาจจะทำให้โปรแกรมของพรีเมียร์ลีกเพี้ยนได้เลย ที่วางกันไว้เนี่ยอาจจะเพี้ยนได้เลย แต่ยังไงซะสุขภาพก็ต้องสำคัญที่สุดครับ เพราะตอนนี้ติดกันหลายคนจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่าการประชุมของบรรดาตัวแทนในพรีเมียร์ลีกจะได้ข้อสรุปยังไง จะเตะต่อหรือจะพักสักสองสัปดาห์เพื่อให้ทุกอย่างมันคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปดูเรื่องซื้อขายกันหน่อยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ดาวิดอาราบานะครับ วันนี้ถ้าผมเหนื่อยๆขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายครับ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์มาจากเกมนัดล่าสุดนี่นะครับ คือตื่นมาดูมันมันดูบอลดึกมาหลายนัดติดต่อกันครับ แล้วก่อนจะดูนัดเนี้ยผมร่างกายปกติมากเลย แต่พอดูนัดนี้จบนะครับ ผมป่วยเลยครับ ปวดหัวน้ำมูกมาไม่ใช่โควิดนะครับ ไปตรวจมาแล้วนะครับ <laughs> โควิดไม่ใช่นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นอาการป่วยจากการที่พักผ่อนน้อยแล้วก็ดูบอลดึกต่อเนื่องติดต่อกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ยังยังไม่ได้ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมนอนตั้งแต่สี่ทุ่มเลยนะ แล้วก็ตื่นเจ็ดโมงเช้ามาทำข่าว แต่ยังไม่ได้ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ยังตึงๆหัวอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมอึนๆ หรือถ้าเกิดอ่านอะไรผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะครับ มา มาดูข่าวของดาวิดอาราบากันดีกว่านะครับ เป็นรายงานจากเดวิดออนสตีนของ The Athletic ยู เค นะครับ ออนสตีนเขาบอกว่าดาวิดอาราบาเนี่ยน่าจะไม่ได้ย้ายมาอยู่กับเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ แม้ว่า นักเตะสัญญากำลังจะหมด แล้วก็สามารถเจรจาล่วงหน้ากับทีมอื่นได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเลย สื่อบอกว่าสาเหตุหลักๆคืออะไร คือแฟรงค์แลมพาร์ดไม่ได้ต้องการเพิ่มกองหลังเข้ามาในทีมแล้วครับ เนื่องจากมันล้นครับ มันแออัดครับ เซนเตอร์มีล้น แบ็กซ้ายมีล้น ส่วนทีมที่สนใจจริงๆ จังๆ ก็ได้แก่แมนยู แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล บาร์ซ่า มาดริด นักเตะอยากไปสเปน แต่ทุกอย่างยังเปิดกว้างเสมอนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ผมว่า ถ้าเป็นเหตุผลที่มองว่ากองหลังล้นเกินไป แต่อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีปล่อยนักเตะออกไปพอสมควรนะ เซนเตอร์เนี่ยมกราเผลอๆปล่อยหนึ่งซัมเมอร์ปล่อยอีกหนึ่งถูกไหมครับ แบ็กซ้ายก็อนาคตไม่แน่ไม่นอน ก็มีโอกาสปล่อยตัวเช่นกัน ผมเลยรู้สึกว่า โอกาสมาแล้วอะแล้วถ้าเกิดเชลซีคิดจะเสริมขุมกำลังเกมรับระดับ World Class เซ็นฟรีด้วยนะครับ เพราะสัญญากำลังจะหมดเนี่ย ผมว่าผมไม่อยากให้เชลซีเสียโอกาสนี้ไป คือถ้าไม่ปล่อยใครเลยโอเคผมเข้าใจ แต่ถ้าปล่อยออกไปบ้างแล้วไม่เอาเข้ามา ผมว่าอันนี้เสียหาย ซึ่งข่าวขาออกมันก็มีครับ เป็นรายงานจากมาก้าครับ มาก้าบอกว่าแอตมาดริดนะครับใกล้บรรลุข้อตกลงยืมตัวมาโกสอลอนโซไปร่วมทีมจนจบฤดูกาลแล้วครับ หลังจากที่นักเตะไม่ได้เล่นให้กับเชลซีอีกเลย นับตั้งแต่ทะเลาะกับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับในเกมเสมอกับเวสต์บอม เชลซีเนี่ยอยากขายที่ราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ แต่ในช่วงนี้โอ้ยากมากครับที่จะขายนักเตะราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์ในยุคโควิดได้ทำให้การยืมตัวเป็นออปชั่นที่มีความเป็นไปได้ ซึ่งตราหมีคือทีมที่แสดงความสนใจแบบจริงจัง นะครับ โดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมอยากให้เชลซี ใส่ข้อบังคับเอาไว้นะครับว่าห้ามเจอทีมเก่าได้ไหม เพราะเดี๋ยวเชลซีเจอกับแอตมาดริดใน UCL ถูกไหมครับ ถ้ามันมายิงทีมเก่านี่คือชิบหายเลยนะครับ แต่ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ถ้าเป็นบอลยุโรปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีกฎข้อนี้ เพราะว่าตอนเชลซีปล่อยยืมตัวติโบกุ๊กตัวสไปกุ๊กตัวสก็สามารถลงเจอกับเชลซีได้ แม้เชลซี จะเป็นต้นสังกัดจริงก็ตามนะครับ น่ากลัวนะครับสำหรับมาโกสอลอนโซถ้าปล่อยยืมไปแล้วมาเจอกับเราอีกรอบหนึ่ง แต่คนนี้ครับหมดสิทธิ์เจอกับเราแน่นอนนะครับดีเอโกคอสตานะครับล่าสุดแอตมาดริดประกาศยืนยันแล้วนะครับว่าได้ยกเลิกสัญญากับคอสตาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากที่นักเตะขอย้ายออกจากทีมช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่ก็เป็นการจากลากันด้วยดีนะครับเท่ากับว่าคอสตาจะพลาดเจอกับเชลซีใน UCL รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับตอนนี้มีข่าวลือด้วยครับจากอาร์สสื่อของสเปนบอกว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจคอสตาในวัย สามสิบสอง ปีอยู่ครับไม่รู้ว่าจะจริงหรือลือนะฮะ ปิดท้ายกันที่เรื่องนี้ครับรูปภาพจากจอห์นเทอร์รี่ครับโพสต์ลงหลังจบเกมที่เสมอกับเชลซีนะครับวิลล่าเสมอเชลซีจอห์นเทอร์รี่โพสต์แล้วก็แท็กหาเชลซี เอฟ ซี แล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับจากภาพที่จับมือกับแลมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เป็นการบ่งบอกเลยว่าเขายังผูกพันกับเชลซีเหมือนเดิมนะครับก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้กลับมาทำงานกับเชลซีหรือเปล่านะครับสำหรับจอห์นเทอร์รี่นะฮะนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้ครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับยาถ่ายหนึ่ง สอง สามครับสรรพคุณตามนี้เลยนะครับสั่งซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปแล้วก็ Facebook Fanpage เช่นเดียวกับยาธาตุจอมทองนะครับสั่งซื้อได้ที่ช่องทางเดียวกันนะครับแล้วก็ฝาก ผลงานของผมกับ Official ด้วยนะครับ ไปดูกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้ต่อสัญญากับผมยาวๆนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย